นี่ครับ หลังจากน้ำลด นะครับความแรงของน้ำก็เป็นเช่นนี้นะครับนี่ครับ ทำลายทุกอย่างนะครับ สะพานดอยก้อมนะครับ บริเวณบ้านโฮ่ง ครับ ออกมาเป็นแผ่นนี้เลยครับเนี่ย อันตรายครับวันนี้ ครับน้ำทะลัก นี่ครับที่บ้านโฮ่งหลวงนะครับนี่ครับ ยังคงอันตรายอยู่นะครับยังคงเฝ้าระวังอยู่นะครับที่สะพาน บ้านหม้อบ้านโฮ่งหลวงนะครับนี่ครับ ถ้าไม่จำเป็นนะครับควรเลี่ยงก่อนนะครับ ครับ สะพานบ้านหม้อนะครับรอยต่อระหว่างบ้านหม้อกับบ้านโฮ่งหลวงครับนะครับ อันตรายครับนี่ครับ ครับหลังจากที่เมื่อวานนะครับ วันนี้นะครับนี่ครับ นี่ครับ การทำถนนบางครับเนี่ยผมพูดจริงๆบางมากครับ ต้องทำให้หนากว่านี้อีกนะครับ พอโดนไปนี้ทำให้เรารู้ว่าโอ้เนี่ย นะครับงบที่จะทำถนนนะครับก็ต้องให้เต็มที่หน่อยนะครับนะ ให้หนาหน่อยนะครับให้แบบ มันจะได้ไม่ต้องเดือดร้อนนะครับนี่ครับ ดูครับสุดท้ายมาดูครับ นะครับชมดูครับว่าถนนบางหรือไม่ผมว่าบางมากครับนี่ครับ นี่ครับบางมากๆเลยนะครับ นะครับ ทำก็ทำให้ดีๆนะครับคิดจะทำแล้วนะครับ ประชาชนพี่น้องจะได้ไม่ต้องเดือดร้อนนะครับนี่ครับหลังจากน้ำลด นะครับ นี่ครับ ยังคงอันตรายอยู่นะครับนี่ครับมีรอยแยกของถนน ก็ยังต้องระมัดระวังอยู่นะครับใครมาเส้นนี้นะครับ นี่ครับ มีหินทรายเต็มเลยอันตรายครับ ลาบเลยนะครับ อ๋อครับ หลังจากน้ำลดนะครับวันนี้ก็เป็นวันที่ 6นะครับดูครับ นี่ครับ นี่เส้นทางของสะพานบ้านหม้อครับประดงหลวงครับอันตรายมากครับ โอ้โหนี่ครับ นี่ครับ พังเลยครับนี่ครับนี่ครับกำแพง เพราะว่าปีนี้มาน้ำมาแรงกว่าปกตินะครับถึงบอกว่ามีข้อดีแล้วก็ ข้อเสียเช่นกันนะครับ ดู กำแพงดูครับน้ำครับความเชี่ยวของน้ำอันตรายอยู่นะครับตอนนี้ โอ้โหดูครับ ปีนี้น้ำมาแรงเนาะแรงแรงนะครับดู นี่ครับ ระดับน้ำคงน่ากลัวอยู่นะครับ กระสอบทรายเอาไม่อยู่ครับดูให้ดีนะครับ ดูครับโอ้โหดู เอาละครับนี่ครับนี่ครับถนนนี่ครับเกือบขาดเองนะครับนี่ครับ นี่ครับถนนบ้านเราทำบางครับนี่บอกตรงบางมากนะครับ บางจน ดูครับเซาะหมดเลยครับน้ำไม่เหลือ เอ้ยนี่ครับจะอยู่กันอย่างไรเอ่ย
โอ้สวัสดี
สวัสดีครับมาเยี่ยมเยียนครับเมื่อวานจะเข้ามา
เข้ามาไม่ได้หรอพี่
ครับเมื่อวานเข้ามาทำข่าวได้แค่นั้นเองสะพานฮะเมื่อวานเข้ามาทำเมื่อวานพี่เข้ามาทำข่าวได้แค่นี้เอง นี่ครับ ถนนหนทางบอกตรงๆเลยทำบางมากคุณเอางบประมาณมาลงถนนทำน้อยเดียวอะ ถนนมีรอยร้าวอ้าวครับศาลาของผมไปหมดแล้ว นี่ครับยังคงเฝ้าระวังอยู่นะครับเนี่ยพายุจะมาอีกหนึ่งลูก นี่ครับ นี่ครับ เป็นไงบ้างครับเมื่อวานนี่ก็ นะครับชาวบ้านที่กระทบเมื่อวานระดับน้ำถึงไหนครับขออนุญาตสอบถามนิดนะครับเมื่อวานระดับน้ำถึงไหนเอ่ย
นี่ครับ ประมาณนี้ครับ
ครับ
นี่ครับ
นี่ครับนี่พี่น้องชาวบ้านห้องหลวงนะครับเดือดร้อนครับ
เข้าห้องหมดเลยครับ
ครับ
เกือบถึงตั๊กแตนนะครับ
อ๋อเกือบถึงใช่ไหมฮะ
ครับ
หัวเข่าได้ไหมเลย
หัวเข่า
ถ้าหัวเข่าพอดี แต่ถ้าหัวเข่าพอดี ถ้าระดับบนบ้านหัวเข่าพอดีบนบ้านนี่พื้นที่สูงเนาะสูงนะครับเนี่ย ถ้าหัวเข่าพอดีแสดงว่าข้างนอกนี่จะต้องสูงกว่าครับเนี่ยแบบนี้นะ
ใช่ครับ
น่าจะกับเอวนะครับนะ
ศาลาไปแล้วครับ
เนี่ยนั่นนะ นี่ครับนี่ครับตรงนี้ผมเคยผ่านมานั่งจะมีศาลาครับ ศาลามีโต๊ะหันอ่อนนะครับไปเรียบร้อยเพราะปีนี้น้ำแรงมากปีนี้นะ
นี่ไงม้าหินอ่อน
เนี่ยฮะเพราะว่ามันเขามีการขุดลอกปีนี้น้ำเลยหนักหน่อยนึง นี่ครับโอ้โหซับน้ำตาอีกแล้วครับ2 ปีโดน2 ครั้งซ้อนเลยใช่ไหม2-3 ครั้งซ้อนเลย ปีนี้มาแรงเร็วๆโอ้โหไปน้ำไปไวมากดูดิ
โอ้นี่ไงโต๊ะผม
ผมจำภาพไปได้เลยครับ
โต๊ะยังอยู่
โต๊ะยังอยู่โต๊ะยังอยู่
โต๊ะอยู่นี่ ขามีไหนไม่รู้
เอานะครับโอเคครับ เป็นไปธรรมชาติที่เกิดขึ้นได้นะครับแต่ว่าเรา นี่ครับบ้านที่อยู่ริมแม่น้ำลีนะครับ ครับโชคดีครับมาไวไปไว นะครับผมก็จะ นะครับ วรกฤษณ์ มหิทธิครับผม News24 ลำพูนก็จะว่าติดตามสถานการณ์กันต่อไปนะครับกับพายุอีกหนึ่งลูกที่กำลังจะมานะครับก็ขอให้น้ำลดลงด้วย นะครับเร็วๆชาวบ้านจะได้นะครับฟื้นตัวกันนะครับ สู้ๆนะครับทุกคนให้กำลังใจนะครับผมสู้ๆ